ในคลิปนี้เรามาพูดถึงยอดเงินรางวัลโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดของเหล่าบรรดาฮีโร่นักยกน้ำหนักไทย หลังจากที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ในตอนนี้มีการอัดฉีดเพิ่มทั้งสามเหรียญจากผลงานนักยกไทย ซึ่งในขณะนี้นักยกน้ำหนักไทยคว้ามาแล้วสองเหรียญเงินจากนายธีรพงศ์ศิลาชัยในรุ่น หกสิบเอ็ด กิโลกรัมชาย นายวีรพลวิชุมารุ่น เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมชายและหนึ่งเหรียญทองแดงจากนางสาวสุรจนาคำเบ้ารุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง ซึ่งล่าสุดการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ก็ได้แจ้งกับสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยว่า จะมอบเงินให้กับนักกีฬายกน้ำหนักที่ได้รับเหรียญรางวัล โดยเหรียญเงินจะมอบให้ สาม ล้านบาท และเหรียญทองแดง สอง ล้านบาท โดยสรุปเงินรางวัลจากการคว้าเหรียญเงินของทัพยกน้ำหนักไทย มาจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย เจ็ดจุดสอง ล้านบาท แบ่งจ่ายเป็นเงินก้อนอัตราร้อยละ ห้าสิบ ส่วนอีกร้อยละ ห้าสิบ แบ่งจ่ายเป็นรายเดือนในระยะเวลา สี่ ปี และได้รับเงินเดือนจากคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเป็นเวลา ยี่สิบ ปี เป็นเงิน สองจุดสี่ ล้านบาท การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สาม ล้านบาท และจากบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน ห้าแสน บาท รวมเป็นเงิน สิบสามจุดหนึ่ง ล้านบาท สำหรับเงินรางวัลจากการคว้าเหรียญทองแดงของทัพยกน้ำหนักไทย มาจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย สี่จุดแปด ล้านบาท แบ่งจ่ายเป็นเงินก้อนอัตราร้อยละ ห้าสิบ ส่วนอีกร้อยละ ห้าสิบ แบ่งจ่ายเป็นรายเดือนในระยะเวลา สี่ ปี เงินเดือนจากคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย เดือนละ แปดพัน บาท เป็นเวลา ยี่สิบ ปี เป็นเงิน หนึ่งจุดเก้าสอง ล้านบาท การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สอง ล้านบาท และจากบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน สามแสน บาท รวมเป็นเงิน เก้าจุดศูนย์สอง ล้านบาท เป็นไงล่ะคะ เห็นเงินรางวัลมหาศาลขนาดนี้แล้ว บรรดานักกีฬายุวชนเยาวชนไทยคงจะมีกำลังใจที่จะเล่นกีฬาเพื่อความสุข เพื่อสุขภาพ เพื่ออนาคต และเพื่อประเทศชาติที่เป็นเกียรติต่อไปในอนาคตกันแน่นอนค่ะ